โอ้สงลาสยทีดตาผูเวเดกัดดีซนอายุละพันยุนอยยมงเกทนลอบีลทที่ดตาผู้วสดนอาเมส่เสด็ชนอเลจบุอามาดิฉันคุยอัลอ้วยมอมอนอวุมาลเก็บอดิมาสี่ใ้กชาบุเนสดนอทอนองาสิเลจบเลูลาทอนส่งล็อชีคดานอกนาเกียริยนายิคานอเนเกีองตาเลสซนที่ของชียงายมิวล็กเกอาลังเนเกองตาบุเลจะบันชโคนเน อัมมาโนดิแจงกุยโลชะพุายาหุชิลินในเกงโอเคมเนาะจะพุษาเนาะไปช่องโอซิฮะเอาก็ะต่วยดํามาปาปยาหูเนาะเอาไว้มาเสียจะพุษาปน่ะอันนู้นเนาะโมโมนจะบอกหมมบัลโลหัมม่าหัวมือ่ะเอาไลรอไมมาเอาไดมาเสียลไกชาน่ทีหอนสเนะแล้วนที่มันรอตจะบอกชมงเนาะแจพโปไก่มอเพื่อนมาสียอะไรอลเพื่อนรูนว่รูทุ่งเอนชมงเนาะจหัวยาวเนาะเดยน่มาเรดูเดี๋ยวีจหัวยาว ဘာလဲကျုပ်နော်လောက်ရတို့ထုတ်ပန်းအဲ့ဒီဟုတ်တယ်လောက်ခေပအီစီစီမချမ်းတာမချမ်းမတေသတေလို့ยาဝင်တော့နေအနော်တော့နေကပည့်တိသူတပူပဲမစီရစိုးရကေလော်ပြတာလုံးနဲ့စခုတ်ပါကွာဒီစိုက်